สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft โอเคสร้างโลกกันเลย กดสร้างโลกได้เลย โอ้ย นานเหลือเกิน โอ้เนี่ยสิละ โอ้ย แล้วเกิดอะไรบนต้นไม้เนี่ย โอ้โห เกิดบนเกาะใช่ไหมเนี่ย โอ้โหทรายเยอะขนาดนี้น่าจะเกาะแหละ เกาะไม้ขาว เปลือกไม้ก็ขาว น่าจะไม่ใช่เกาะแล้วแหละ ถ้าสิ่งมีชีวิตมันจะเยอะขนาดนี้ มีทั้งไก่เมื่อกี้นี้แล้วก็หมูสีชมพูเมื่อกี้นี้ ตัดไม้เลยแล้วกัน ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องมาเกิดบนต้นไม้ด้วย ตัดไม้ อู้ เจอวัว หมอ ทำไมต้นไม้มันสูงจังวะ ต้นไม้อะไรวะเนี่ย โหหมดต้นสักที มือจะหักอยู่แล้วเนี่ย เราเดินหาหินก่อน เหมือนจะไม่ใช่เกาะ ด้วยไม่ใช่เกาะ มันเชื่อมกับพื้นดินแห่งอื่น ปึ๊บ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  คลิปนี้จะจบตอน ครบ10นาทีแล้ว เพราะฉะนั้น EP แรกก็จะเป็น10นาทีแทน ที่จะ เป็น1นาทีเหมือนคลิปก่อนๆ คลิปก่อนอะไอคลิปก่อนอะคลิปก่อนคลิปนี้หรือคลิปแท็บ อัดได้แค่นาทีเดียว เพราะโปรแกรมอัดได้แค่นาทีเดียวอันนี้โหลดโปรแกรมมาใหม่ ก็เลยอัดได้หลายนาที โปรแกรมนี้มีชื่อว่าไม่บอกหรอก ไปหาเอาเอง คำใบ้สำหรับ โปรแกรมนี้คือ อัดได้30นาที ไปหาเอาเองว่า อัด30นาทีเนี่ย มีอะไรบ้าง ไปหาเอาเองให้ไปหาเอาเอง เหมือนครูอะที่แบบให้นักเรียนไปหาเอาเองอะไปหาเอาเองว่าแบบข้อนี้ตอบอะไร หรือที่เรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าการบ้าน ทุกคนบนโลกนี้เกิดมาต้องเคยเรียน แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะไม่ได้เรียน โอเค ไปหาเอาเองนะ ไม่บอกนะ โปรแกรมอะไร ไม่อยากโฆษณา มันดีจริงนะแอปนี้ อัดได้ตั้งครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าอัดเกิน10นาทีสำหรับวันนี้ก็คือเมมเต็ม 10นาทีที่ทำได้ตั้ง3 EP อ่ะ คิดดู มันเจอ อีกแล้ว โหเล่นครั้งที่แล้วที่อัดไว้แล้วไฟล์มันเสียนี่ก็คือ เจออีกแล้ว รอบนี้เป็น ของที่ดูไร้ค่ามาก ปิ้ว อย่างน้อยเราก็ได้ pickaxe ทองมาแล้วว่า นี่ก็ทิ้งมาเลย กดจึ๊บ ตัด เอาละ ถ่านมันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย โอ้โห อย่างเร็ว ดูนะ โอ้ นี่อันนี้คือ netherite ได้เลยนะ โอ้โห เทียบเท่ากับ netherite เลยเนี่ย อันนี้อวยเกิน เรียบร้อยแตก เทียบเท่ากับ netherite ก็จริง แต่ความแข็งแกร่งคือโคตรกาก pickaxe ไม้ยังขุดได้นานกว่านี้อีก จุ๊บ อู้ว้าวว้าวว้าว จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยยะ โอ้ติดติดติด ว้า 6 นาทีละ 4 นาทีก็จะปิดคลิป ขอฆ่าวัวก่อน วัวก็ตัวตั้งใหญ่ทำไมได้เนื้อแค่ไม่กี่ชิ้นเอง วัวตัวขนาดนี้เนื้อได้ตั้ง10 กว่าชิ้นเลยนะ โอ้ เราเจอไม้ เขาเรียกว่าไม้เลยนะ ไม้โอ๊ก ไม้ต้นฉบับของเกมเกมนี้ ไปต่อ พื้นที่ที่ ของเกม Minecraft พื้นที่ในเกม Minecraft มัน 10% เลยคือต้นไม้ ที่เหลือคือพื้นดิน ดินเยอะมาก เยอะกว่าน้ำอีก เพราะถึงน้ำจะเยอะแค่ไหน ยังไงซะใต้น้ำก็ยังมีดินอยู่ดี โอเค เหมือนจะเจอถ้ำที่เข้าไปสำรวจได้แต่ยัง อย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปแล้วจะสรวย โอ้ ถ้าเจอรูนพอร์ทัลอีกนี่คือโอกาสออก โอกาสเกิดมันเยอะเกินมัน โอ้โห ถ่าน จะมีทุกจุดเลยแล้วไงเนี่ย 3 เยอะขนาดนี้ เผาเนื้อให้คนทั้งเมืองกินได้เลยมั้งเนี่ย เชื่อไหม 1 สแต็กทั้งหมดอะ ทั้งหมดในถ้ำเนี่ย 1 สแต็ก ทำไม player Minecraft ถึงชอบเรียกถ้ำว่าเหมืองด้วย ทั้งที่มันก็ไม่ใช่เหมือง มันคือถ้ำ ที่เราไปขุดบ่อยๆ แล้วเราจำจนชินว่ามันคือเหมืองของเรา หรือไม่ก็ใช้ชีวิตในเหมืองไปเลย มนุษย์ถ้ำ กลายเป็นมนุษย์ถ้ำ ทั้งกองเนี่ย 1 สแต็ก ใช่ไหม ตึม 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 ตูม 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 เก็บถ่าน ขุดเหล็ก มีสองก้อนเองเหรอเหล็ก น้อยเกิน นี่ขนาดเหล็กก้อนแรกอันเนี้ย น่าจะให้มาอีกสักหนึ่งก้อน น่าจะให้มาอีกสักสองสามก้อน ไม่ก็ประมาณห้าหกก้อน มันจะดีกว่านี้มาก อาจจะต้องลงไปในถ้ำลึกๆ ถึงจะเจอ ขุดมานานแล้ว pickaxe จะพังอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่หมด ยังมีอีก ตอนนี้ครบหนึ่ง stack หรือยังว่า ขอเดาเลยตอนนี้ ครบหนึ่ง stack แล้ว ยังไม่หมด โอเค โอ้ shit จากตอนแรกว่าก็กำลังจะพูดนะว่าถ่านมันหายาก แต่ตอนเนี้ยขอถอนคำพูดเลยว่าถ่านหายาก ตอนนี้แม่งหาง่ายซะยิ่งกว่าเหล็กซะอีกโอเค งั้นขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไปละ จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้แหละ บายแล้วไปอยู่แล้ว บ๊ายบาย